นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดท่าเทียบเรือวุฒากาศยกระดับมาตรฐานของโครงสร้างพื้นฐานและการให้บริการด้านคมนาคมทางน้ำในการเปลี่ยนผ่านระบบขนส่งสาธารณะระหว่างล้อรางเรือตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาท่าเทียบเรือทั่วประเทศเพื่อสอดคล้องกับบริบทของสังคมเมืองและการดำเนินชีวิตของคนกรุงเทพโดยได้มอบหมายให้กรมเจ้าท่าดำเนินการพัฒนาท่าเทียบเรือเป็นสถานีเรือโดยสารอัจฉริยะโดยเฉพาะโครงการพัฒนาระบบขนส่งโดยสารทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและคลองสำคัญที่ใช้ในการเดินทางในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศโดยเฉพาะการคมนาคมทางน้ำและการให้บริการของกรมเจ้าท่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อรองรับการสัญจรทางน้ำที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือวุฒากาศเป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างโป๊ะเทียบเรือในคลองบางขุนเทียนเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มสายสีลมเป็นศูนย์กลางในการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะโดยสามารถเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างเรือโดยสารรถโดยสารประจำทางและรถไฟฟ้าช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ